สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพากินไก่ เค เอฟ ซี นะครับ ซึ่งคุณป้าหญิงเป็นคนซื้อให้ผมนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณป้าหญิงมากเลยนะครับ
สวัสดีครับแชมป์ครับ วันนี้ผมจะกิน เค เอฟ ซี ครับ ซึ่งแม่ผมคนซื้อครับ ต้องขอขอบคุณแม่ผมมากเลยนะครับ
อืม
สวัสดีค่ะหนูชื่อข้าวหอมวันนี้จะพามากินเคไก่เอ็กไก่ เค เอฟ ซี ซึ่ง
คุณป้า
ป้าคุณป้าหนูเป็นคนซื้อนะคะ
อืม
ต้องขอขอบคุณคุณป้าหญิงมากค่ะ
อันนี้ไม่กินด้วยกันเลย
ไปกินด้วยกันนะคร
กินด้วยกันนะครัับ
บ
ละ
นี่ครับ ไก่ครับ
นี่เลย
กินแบบเจ็บปาก
นี่นะครับคนผมกินผัก่
นี ซอสมะเขือเทศนะครับ
ส่วน นี่ครับ
อืม
ผมจะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเลยนะครับ
ดูนี่ครับ ดูนี่ครับ งาม
นั่นละ
อร่อยมากเลยครับ
นี่นะครับ
อย่าบอกคอยละไอ้แซมนะ แซมอย่าบอกคอยลูก
เริ่ม
วันนี้ มากินกันเลยนะคร
ครัับ
บ
อืม
ดูในเนื้อไก่ครับ
อืม
อืม
อร่อยมากเลย
อืม นี่สองชั้น สอดไส้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ นี่แฮมเบอร์เกอร์ไก่ เค เอฟ ซี อืม อืม
อืม อร่อยมากเลย
นี่ อื
อืม
ม อืม อืมอืม
นี่นะครับ อร่อยมากเลยครับ พอระวังไหล
เดี๋ยวครับดู
อืม เอากระดูกไว้นี่
อืม อร่อยมากเลยนะคร
ครับ
ับ นี่ครับดอท
อืม
อืม
อร่อยมากเลย
อืม
งั้นผมเอาที่นี่นะครับ
อืม อืม
อืม อร่อยมากเลย
เหลือง
อืม อืม ไปกินด้วยดิ
นี่เฟรนช์ฟรายบ้าง ตาเฟรนช์ฟรายแล้ว
เป็นฝ่ายสั่น
อืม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 
นะครับทุกคนซอสเยอะๆอืม
อื มกรอบ อืมอืม
อร่อยมากเลย
อืม
ข้างในอร่อยมากเลยครับ
กรอบมากเลยนะครับ
นี่ครับเป็นไฟราย นี่นะครับ อืม
ก็กราบพระคุณป้าหญิงมากเลยนะครับ
มาครับ
ที่
ที่สนับสนุนซื้อมาให้เลยนะครับ
เพราะว่าพวกเราไม่ค่อยมีงบซื้อนะคร
ครัับ
บ อืม นี่ถึงส่วนที่อร่อยที่สุดแล้ว อ
งั้นืเอาชิ้นนี้
ม
อันนี้คือไก่ปลอมนะครับ
กรอบมากเลยนะครับ
อันนี้คือไก่ปลอมนะครับ สีขาวเซต เยอะๆลงไปนะครับ อืม
มีซอสอีกเยอะๆอืม
อืม
สวัสดีครับพ่ออั่งเปามาแล้วเด้อครับบัดที่นี่มากินนำกันครับ
อืม
โอ้ญาติกันนะบัดที่นี่เอานี่ นี่ เอา เสียบบ่
มีซอสเยอะๆ
เสียบบ่
อืม
เอา
อร่อยมากเลยนะครับ
อืม เปียกพี่น้อง
อืม
อืม
รอเยอะๆนะครับทุกคน
กี่คำกี่คำก็ยังเหมือนเดิม ติดต่อสปอนเซอร์นะ เค เอฟ ซี นี่ต้องเขาแล้วล่ะนี่สปอนเซอร์นี่
เอาน้ำหน่อย
อืม
ขวดแฟนต้า
เว้ยเขาไปเป็นสปอนเซอร์เขา อืม
นี่นะครับคนซอสราดซอสเยอะๆ
อ๋อ
อื
นี่ครับน่องนะครับ
อืม
ตอนนี้
เอาความได้บ่ล่ะ
คือนะคะ
เอาหอมไม่ชิ้นใหญ่ก็เปล่าอ่ะหักให้หอม
โอ้ยยุพี่ลูกยุพี่
หักให้
เบี้ยวเออเบี้ยวแบ่งกันยามนั้น
ว้าว
ของเปล่าขอชิ้นตกกลาง
อืม
ขอขอขอสิ่งตรง
ส่วนของหอมมาชิ้นนี้
อืม
นี่นะครับ
ชิ้นตกกลางง่ายสุด
อืม น้องกินโซ่ได้ป่ะ
อื
ใช่
ม
อืม
เปิดมั่งเลยนะครับ
ใส่เข้าเยอะๆมาอีกแกงให้
เอาหมด ลืมดู
อร่อย อืม
ความเหมือดไปซอยบักเขือเทศ
อยากได้ซอสพริก
เออ
อื
อืม
ม อร่อยมากเลย
ผมว่าผมอยากกินพริกอะอยากกินพริกกับมะเขือเทศ
อืม
หมายถึงผมอยากกินพริกของจริงเลยนะครับไม่ใช่ซอสพริก
อืมซอสดังเหรอ
หมายถึงพริกที่ปลูกสดๆเลยอ่ะ
อือหือพริกเม็ดเหรอ
ใช่ นี่ ราด
อืม
อืม
นี่นะครับทุกคน
อืม อ่าคำตุ่ๆเลยนะ
อืม
แต่คำนะ
ต้องเหรอ
อืมพอแล้ว
เหมือนอุ่นจิต
อืม ของใครเนี่ย
น้ำตาล
ของแซม
อืม
อืม
อืม อร่อย
มื้อนี้ก็พาเด็กเด็กน้อยมากินแล้วครับ เค เอฟ ซี อืม แซ่บบ่ของหาม
อืม
แซ่บบ่อั่งเปาแซ่บบ่แซ่บ
อร่อยมาก
ตอนเงางอก
เบาเอาหนังบ่
อืม
ไม่เป็นไรไม่เอา
ว่าก็วางไว้นี่
เว้ยเว้ยเว้ย
ขอหนัง ขอหนังหน่อย
อืมอือหือ
อืมได้น้ำจิ้ม นะครับ หนังคำโตๆเลยนะครับ
อืม คำโตๆเลยนะนางน่ะ อืม ทั้งกินทั้งเหี่ยแตกนี่น่ะ
ร้อนนะครับ
ร้อนมากเลยนะครับ
อากาศเมืองไทยช่วงนี้ช่วงนี้เนี่ยร้อนมากเลย
มากเลยครับ
โอ้ยอย่าลืมเด้อแซม ฝากให้เพื่อนนั่นกดไลค์กดกระดิ่งให้น้ำแน่เอาเว้ากันนะ
กดไลค์กดแชร์
แชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
เว้าแห้งๆ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งกดปักตะไคร้กดซับตะไคร้ผมน้ำแน่เด้อ กดกระดิ่งน้ำพร้อม
บักตะไก่บ่มีดอก
ฮะ
บักตะ
มึงมีปักตะไคร้
เออ
มีปักหยังซับตะไคร้
บ่มีบักเหนียวทั้งสิ้น
อืม
เอ้ยกินกลาง
อย่างนี้ก็ขอพาเด็กหน่อยบายบายนะครับวันนี้นี่เอาบายบาย
บ๊ายบาย
อืม